แต่ว่าก็เป็นห่วงอยู่เหมือนกันเพราะว่าเราเคยได้ยิน
เออ
พวกอินฟลูเอนเซอร์รุ่นใหม่ๆหรือว่าไอ้พวกที่สถาปนาตัวเองเป็นพวกเป็น consult นู่นนี่นั่นอะไรเงี้ย
เออเออเออ
แล้วบางประโยคที่เราได้ยินมันทำให้เราความรู้สึกว่า มึงดูถูกอาชีพพวกกูเกินไปแหละ
อ่าอย่างเช่นยังไงประโยคประมาณไหน
ประโยคอย่างเช่นเนี่ยตั้งกล้องไว้แล้วก็หาใครก็ได้ที่มีนิ้วมากด record ก็ให้งี้ก็ใช้ได้แล้ว
ไม่แต่ว่าอันเนี้ยคือเขาต้องอธิบายด้วยว่ามันคือคอนเทนต์ประมาณไหนถ้าไปพูดแค่ว่าแบบว่าใครก็ได้มากดกล้องอย่างเงี้ยมันก็เกินไปมันก็ขายตัวเองเกิน
อืมก็พยายามเข้าใจนะว่าคือแบบเขาก็จะขายแบบ
อืม
consult เขาแหละว่าเออมันทำให้ง่ายนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ย
อืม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  อืมอืมอืม
แต่ว่าในความที่คุณเป็น consult แล้วคุณไปเอาประโยคพวกนี้ไปใส่หูกับคนที่เขาไม่มีความรู้เรื่อง
อืม
production ไม่มีความรู้เรื่องการทำถ่ายทำแบบเนี้ยแล้วเขาก็เชื่อคุณว่า
ง่าย
การทำ production ก็แค่ใครก็ได้ที่มีนิ้วแล้วไปกด record ก็จบแล้วอะไรเงี้ยมันไม่ได้
ๆ <laughs> ก็พังกันทั้งกระบวนอืม
เออทีนี้มันความเชื่อมันก็ผิดๆเพราะว่าเขาเห็นว่าคุณเป็น consult เขาคุณเป็นคนที่มีความรู้มีความรู้ของคุณโอเคในเรื่องของการตลาดนู่นนี่นั่นคุณอาจจะแบบมีความรู้
อืม
แต่คุณอย่าพูดอะไรสุ่มสี่สุ่มห้าที่คุณไม่รู้จริงแล้วก็ไปเอาความไม่รู้จริงคุณไปใส่หูคนอื่นทำให้คนอื่นเขารู้แบบผิดๆทีนี้มันก็เสียไปหมด
อ่าอ่าอ่า
ทั้งกระบวนทั้งองคาพยพ
อ่าอ่า เนาะมันเหมือนมันต้องสร้างความเข้าใจว่า production ระดับนี้มีเพื่อคอนเทนต์ประมาณนี้ออก channel นี้โอเคอย่างเช่นอย่างลูกค้าเราที่มาที่สตูเราเนาะก็จะมีหลายระดับเหมือนกันอย่างเช่นเขาถ่ายวิดีโอ
อืม อืม
TikTok
อืม
เอออะไรอย่างเงี้ยหรือถ่าย viral clip ปกติเขาก็จะเป็นสเกลเล็กมีไฟมาประมาณนึงบางเจ้าก็ถ่ายมือถือเลยอะไรเงี้ยบางเจ้าก็แบบมีแค่ห้าหกคนก็ถ่ายได้แล้วอะไรอย่างงี้ใช่ปะ แต่ว่าอะไรที่มันมียังเป็นสเกลซีรีส์ละครหรือแบบว่า พวก MV ก็ตามอะไรอย่างเงี้ยมันก็ยังอาศัยแบบทีมงานที่ไม่ใช่
อืม
just กดอะ <laughs> ไม่ใช่ just มีนิ้วเพราะว่าต้าก็มีนิ้วนะ
อืม
<laughs> แต่ว่าก็คือมันก็ยังต้องมีดอะไรที่มันเป็นวิชาชีพแล้วก็เป็นความรู้อยู่แล้วก็เป็นประสบการณ์ด้วยเออก็
อืม
เข้าใจแหละก็อันเนี้ยแหละก็เป็น concern นิดนึงว่า โอเคคนทั่วไปอาจจะ แยกออกไม่ออกเราไม่รู้แต่ว่าคนที่แยกออกก็อย่าไปใส่ความเชื่อผิดๆให้กับคนอื่นละกันอะไรอย่างนี้
เออ